ขอนแก่นฝนตกน้ำท่วมสนามบิน รถเก๋งจมน้ำแม่ลูกออกจากรถทัน Facebook พระจันทร์ลายกระต่ายโพสต์ภาพน้ำฝนท่วมสูงในสนามบิน รถเก๋งเลี้ยวลงลานจอดรถเจอน้ำท่วมรถเกือบมิดหลังคา เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือ ด้านท่าอากาศยานขอนแก่นแจ้ง จุดดังกล่าวยังไม่เปิดใช้บริการ โดยมีการนำกรวยพลาสติกมาตั้ง แต่ถูกลมกระโชกพัดปลิว พร้อมเปลี่ยนอุปกรณ์ปิดกั้นใหม่ให้มีน้ำหนักมากขึ้น ส่วนการช่วยเหลือเป็นไปอย่างทันท่วงที จากกรณีมีเฟซบุ๊กชื่อพระจันทร์ลายกระต่าย ได้โพสต์ข้อความระบุว่าสนามบินขอนแก่น พร้อมภาพรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งจมอยู่ใต้น้ำทางเข้าลานจอดรถระดับน้ำสูงเกือบมิดหลังคารถเก๋ง โดยเจ้าหน้าที่ของท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น ได้เข้าให้การช่วยเหลือคนขับ และผู้โดยสารที่มาอีกหนึ่งราย ทราบภายหลังเป็นแม่กับลูกสาว ก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่จะลากรถเก๋งของสองแม่ลูกขึ้นมาจากน้ำโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ต่อมาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นบริเวณหน้าทางเข้าลานจอดรถที่ยังไม่เปิดให้ใช้บริการ โดยมีวัสดุหนักปิดกั้นทางเข้าเอาไว้ ซึ่งเปลี่ยนจากกรวยพลาสติกมาเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักมากขึ้นกว่าเดิม ป้องกันการถูกลมพัดปลิวแล้วเกิดเหตุซ้ำขึ้น ซึ่งจากการสำรวจพบว่าจุดที่รถเก๋งขับเข้าไปนั้น น้ำลดแห้งลงเป็นปกติแล้ว จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รปภ.ที่ดูแลลานจอดรถทราบว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งใช้เวลา1วันน้ำก็แห้งเป็นปกติแล้ว แต่จุดดังกล่าวยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการ คาดว่าลมพัดกรวยที่กั้นทางเอาไว้ปลิวออกทำให้ผู้มาใช้บริการเข้าใจผิดว่าสามารถไปได้ ขณะที่ทางท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่น ได้มีการชี้แจงกรณีดังกล่าวผ่านทางเพจ Facebook ของท่าอากาศยานขอนแก่น โดยมีข้อความระบุว่าท่าอากาศยานขอนแก่นชี้แจง กรณีเหตุรถยนต์ผู้ใช้บริการจมน้ำเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 โดยเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 เวลา 16:30 น.มีฝนตกหนักและลมแรงบริเวณท่าอากาศยานขอนแก่น น้ำฝนซึ่งมีปริมาณมากกว่าปกติได้ไหลรวมกันลงสู่ถนนด้านหลังอาคารจอดรถยนต์หลังใหม่ที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ซึ่งถนนเส้นดังกล่าวมีระดับต่ำกว่าถนนทั่วไป น้ำระบายออกไม่ทันทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ต่อมาในเวลา 17:10 น.เวรอำนวยการบินท่าอากาศยานขอนแก่น ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถผู้ใช้บริการจมน้ำบริเวณถนนด้านหลังอาคารจอดรถยนต์หลังใหม่ เวรอำนวยการบินและเจ้าหน้าที่กู้ภัยและดับเพลิงอากาศยาน จึงนำรถดับเพลิงอากาศยานเข้าถึงที่เกิดเหตุทันที พบว่าเจ้าของรถที่จมน้ำเป็นคุณแม่และลูกสาวได้สอบถามและทราบว่าจะมารับญาติที่ลงเครื่องบิน เนื่องจากฝนตกหนักมองเห็นทางไม่ชัดจึงได้ขับหลงเข้าไปทางที่ได้ปิดไว้ท่าอากาศยานขอนแก่นปิดเส้นทางถนนดังกล่าว โดยใช้กรวยจราจรพลาสติกเนื่องจากมีน้ำปริมาณมากและมีลมแรงจึงได้พัดพากรวยจราจรออกจากจุดที่ตั้งการปิดถนน โดยตนเองมองเห็นน้ำขังอยู่บนถนนและคิดว่าระดับน้ำจะไม่สูงจึงขับรถตรงเข้าไปจนทำให้รถลอยน้ำไม่สามารถถอยออกมาได้ ตนจึงรีบพาลูกสาวออกจากรถและรอความช่วยเหลือ